เมื่อเช้านี้ได้ฟังเรื่องกิเดโอน เมื่อวานนี้ที่ไอส้มก็กิเดโอนใช่ไหม อ่า แล้วมีหลายคนก็ไม่เข้าใจด้วย แต่ว่าพอดีไม่ได้ฟังด้วยนะคะ แต่ว่านึกถึงว่า เรากำลังจะไปจัดงานประกาศที่ ที่เชียงรายนะ นี่พูดถึงเชียงรายข้ามกรุงเทพไปเชียงราย เชียงรายเนี่ยเราประกาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็คนที่จะไปนะคะ คนที่อยู่ที่นั่น ถ้าไปถึงวันที่ ยี่สิบ เราก็จะไปต้อนรับอาจารย์ กลุ่มอาจารย์ที่เป็นนักประกาศมาก็คือว่าอาจารย์ดาเนียลจะมา เราจะไปคล้องพวงมาลัย เห็นไหม ได้จับมือส่วนตัว ดีไหม เรียกการเจิม เราไม่ได้จับมือเพราะว่าเขาเป็นคนใหญ่โต แต่ว่าเราฉวยโอกาสการเจิมแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะพูดถึงเรื่องงานประกาศด้วย งานประกาศที่เชียงรายก็โอ้โหมีปัญหามากมายนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยพอดิฉันอ่านกิเดโอนเนี่ย ดิฉันเข้าใจเลย พระเจ้าไม่ได้ต้องการคนเยอะ คนเยอะแล้วมันทะเลาะกันเปล่าๆนะคะ ความเห็นอาจจะไม่เท่ากัน แต่พระเจ้าก็ทำเพื่อทุกคนนั่นแหละ งั้นเช้าวันนี้เรามาดูฟังเรื่องกิเดโอนกันนะคะ
พระธรรมผู้วินิจฉัย บทที่หก
เห็นนะ ไม่ได้ยินไหม
ต่อมาชนอิสราเอลก็ทำชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีก และพระองค์ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของชาวมีเดียนเป็นเวลาเจ็ดปี เพราะว่าชาวมีเดียนมีกำลังเข้มแข็งและโหดร้าย จนชาวอิสราเอล ต้องหนีไปหาที่หลบซ่อนอยู่ในโพรงตามภูเขา ในถ้ำและที่มั่นต่างๆ เมื่อใดก็ตามที่ชนอิสราเอลหว่านพืช ชาวมีเดียน ชาวอามาเลก และชนชาติอื่นๆ ทางตะวันออก จะพากันมาบุกรุกพื้นที่ พวกเขามาตั้งค่ายและทำลายพืชพันธุ์ตลอดทางไปถึงกาซา ไม่เหลือสิ่งมีชีวิตสักอย่างเดียวให้ชนอิสราเอล ไม่ว่าแกะ วัว หรือลา พวกเขากรูเข้ามาพร้อมกับฝูงสัตว์ เต็นท์ของเขาเหมือนตั๊กแตนฝูงมหึมา ทั้งคนทั้งอูฐนับไม่ถ้วน พวกเขาบุกรุกเข้ามาเพื่อทำลายล้างดินแดน ชาวมีเดียนทำให้ชนอิสราเอลสิ้นเนื้อประดาตัว จนต้องร้องทูลให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วย เมื่อชนอิสราเอลร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะคนมีเดียน พระองค์ทรงส่งผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งมาแจ้งว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้นำเจ้าออกมาจากอียิปต์ ออกจากแดนทาส เรากอบกู้เจ้าจากอำนาจของอียิปต์ จากเงื้อมมือของบรรดาผู้ที่กดขี่ข่มเหงเจ้า เราขับไล่ศัตรูออกไปต่อหน้าเจ้า ยกดินแดนของเขาให้เจ้า เราบอกเจ้าว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่ากราบไหว้พระต่างๆของชาวอาโมไรในดินแดนซึ่งเจ้าอาศัยอยู่ แต่เจ้าก็ไม่ฟังเรา ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า มานั่งอยู่ใต้ต้นโอ๊กในโอฟรา ซึ่งเป็นที่ดินของโยอาชตระกูลอาบีเอเซอร์ กิเดโอนบุตรโยอาชกำลังนวดข้าวสาลีอยู่ในบ่อย่ำองุ่น เพื่อให้พ้นจากสายตาชาวมีเดียน
เขาทำอะไรคะเขากำลังนวดข้าวอยู่ในบ่อย่ำองุ่น ทำไมถึงต้องไปอยู่ในบ่อย่ำองุ่น แอบไงปกติเขาก็นวดในลานนวดข้าวใช่ไหมแต่ว่ากิเดกิเดโอนเนี่ยเขากลัว เขาก็เลยไปนวดแป้งสาลีเนี่ยอยู่ในบ่อย่ำองุ่นนะคะมันแอบอยู่เพราะฉะนั้น เพื่อให้เห็นว่ามันโหดร้ายนะคะเดี๋ยวเรามาฟังต่อนะ
ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ปรากฏแก่กิเดโอนและกล่าวว่า นักรบผู้เกรียงไกรเอ๋ย องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่าน กิเดโอนตอบว่า ท่านขอรับ หากองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับพวกข้าพเจ้า ทำไมเหตุการณ์ทั้งปวงนี้จึงเกิดขึ้นกับพวกข้าพเจ้าเล่า ไหนล่ะการอัศจรรย์ทั้งปวงซึ่งบรรพบุรุษเคยเล่าให้ฟัง พวกเขาพูดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำพวกเราออกมาจากอียิปต์ไม่ใช่หรือ แต่บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงทอดทิ้งพวกเรา และมอบเราไว้ในเงื้อมมือของชาวมีเดียน องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงหันมาหาเขาและตรัสว่า จงไปช่วยอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของชาวมีเดียนด้วยกำลังที่เจ้ามีอยู่ เราใช้เจ้าไปไม่ใช่หรือ แต่กิเดโอนทูลถามว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์นี่หรือจะไปช่วยกู้อิสราเอล ตระกูลของข้าพระองค์อ่อนแอที่สุดในเผ่ามนัสเส และข้าพระองค์ก็เป็นผู้เล็กน้อยที่สุดในครอบครัว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะอยู่กับเจ้า เจ้าจะฟาดฟันชาวมีเดียนทั้งหมด
เวลาที่พระเจ้าจะใช้เนี่ยพระเจ้าเรียกว่าอะไรคะ พระเจ้ามาถึง มาถึง กิเดโอนทูตสวรรค์ขององค์พระเจ้าปรากฏกับกิเดโอนแล้วกล่าวว่านักรบผู้เกรียงไกรเอ๋ยองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พระเจ้าใช้อะไรเราเนี่ยแปลว่าอะไรคะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยเราก็เลยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกร เพราะฉะนั้นในวันที่เราจะไปประกาศนะคะไม่ว่าที่ไหนก็ตามถ้าเรารู้สึกว่าเราพระเจ้าใช้เราไปเราใหญ่ไหมคะเราใหญ่แน่นอนที่สุดนะคะเพราะพระเจ้าเรียกเรานะคะไปใส่ไว้นะคะ สิริพรนักรบผู้เกรียงไกรเอ๋ยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันเราก็ใส่ชื่อของเรานะคะแล้วก็เราก็พูดกับตัวเราเองพูดบ่อยๆยืนยันบ่อยๆและเราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ามันพองขึ้นมาเองเนาะ และเราก็ได้เห็นนะคะว่ากิเดโอนขนาดพระเจ้าพูดไปแล้วนะบอกว่าเนี่ยนะเราจะมอบ ไอ้มีเดียมไว้ในมือของพวกเจ้าเนี่ยนะเราไม่ได้ทอดทิ้งเลยแล้วก็บอกให้ไปช่วยนะ <laughs> กิเดโอนตอบว่าไง ข้าพระองค์นี้เลยจะไปช่วยอิสราเอล <laughs> ตระกูลของข้าพระองค์อ่อนแอที่สุดในเผ่ามนัสเส ข้าพระองค์เป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุดในครอบครัวอีกต่างหากนะคะ แต่พระเจ้าพูดว่ายังไง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าเจ้าจะฟาดฟันชาวมีเดียนทั้งหมด เวลาที่พระเจ้าใช้เนี่ย เรามักจะมีข้อแก้ตัว นะคะว่าไม่เป็นหรอกโอ้ไม่ได้หรอกไม่ไม่ โอ้โหนี่ฟาดให้สักทีหนึ่งนะ <laughs> ถ้าพระเจ้าใช้แสดงว่าพระเจ้าให้ความสามารถใช่ไหม เหมือนกับตอนที่ดิฉันจะเป็นศิษยาภิบาลนึกไม่ออกว่ามันจะทำยังไงนะคะแต่พอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งปั๊บการเจิมมันจะมาเองแล้วก็ความสามารถของพระเจ้าก็จะลงมามันไม่ใช่ตัวเราเองนะเราอย่าไปกลัวถ้าพระเจ้าใช้นั่นแปลว่าความสามารถของพระเจ้ามาการเจิมคืออะไรคะคือความสามารถของพระเจ้าเอเมนนะคะ เรามาฟังต่อนะ
กิเดโอนทูลตอบว่า หากพระองค์ทรงโปรด ขอทรงให้หมายสำคัญเพื่อแสดงว่าเป็นพระองค์จริงๆที่กำลังตรัสกับข้าพระองค์อยู่ โปรดอย่าเพิ่งเสด็จไปไหนจนกว่าข้าพระองค์จะกลับมา และนำเครื่องบูชามาถวายพระองค์ และพระองค์ตรัสว่า เราจะรอจนเจ้ากลับมา กิเดโอน กลับเข้าไปจัดแจงปรุงลูกแพะตัวหนึ่ง และทำขนมปังไม่ใส่เชื้อจากแป้งประมาณยี่สิบสองลิตร จากนั้น นำเนื้อใส่กระจาดและน้ำแกงใส่หม้อมาถวายทูตองค์นั้นที่ใต้ต้นโอ๊ก ทูตของพระเจ้ากล่าวกับกิเดโอนว่า จงวางเนื้อและขนมปังไม่ใส่เชื้อไว้บนหินก้อนนี้ และเอาน้ำแกงราด กิเดโอนก็ปฏิบัติตามคำสั่ง ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยื่นปลายไม้เท้าแตะเนื้อและขนมปังไม่ใส่เชื้อนั้น ไฟก็ลุกขึ้นจากก้อนหินเผาเนื้อและขนมปังจนหมด แล้วทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็หายตัวไป เมื่อกิเดโอนตระหนักว่าเป็นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ร้องว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ข้าพระองค์ได้เห็นทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าต่อตา แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า จงมีสันติสุขเถิดอย่ากลัวเลยเจ้าจะไม่ตาย กิเดโอนจึงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่นถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และขนานนามว่าพระยาเวห์ทรงเป็นสันติสุข แท่น
ถ้า ทำไมทูตสวรรค์มา เพื่อให้เขารู้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วย นะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีองค์พงพระวิญญาณบริสุทธิ์ภายใน แต่ว่าคนสมัยนั้นมีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นเขาต้องได้ยินเสียงมั่งเขาต้องได้การทรงนำอะไรที่มันเห็นจับต้องมองเห็นนะคะแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่กิเดโอนก็เลยกลัวเพราะว่าใน ที่เขาบอกมาก็คือว่าถ้าเราเห็นพระเจ้าเนี่ยต้องตาย พระเจ้าปลอบใจเลยบอกไม่ตายเจ้าจะไม่ตายเพราะว่ากลัวตายนะคะและเราก็ได้เห็นนะคะว่าเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราต้องค่อยๆคิดตามนะคะว่าทำไมมันจะเป็นเช่นนั้นและเขาก็ เขาก็เอาเครื่องถวายบูชามาเพื่ออะไรคะเพื่อว่า องค์พระผู้เป็นเจ้ามาแล้วก็ทำแตะและทำเห็นอัศจรรย์นะคะและพอเขารู้ว่าอัศจรรย์นั้นก็คือเป็นทูตของพระเจ้าเขาก็จะกลัวทันทีแต่ในนั้นและเรามาดูต่อนะคะ
นี้อยู่ที่โอฟรา ในที่ดินของตระกูลอาบีเอเซอร์ตราบจนทุกวันนี้ ในคืนนั้นเององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งกิเดโอนว่า จงนำวัวผู้ตัวที่สองอายุเจ็ดปีจากฝูงสัตว์ของบิดาของเจ้ามา และรื้อแท่นบูชาพระบาอัลของบิดา และฟันเสาเจ้าแม่อาเชราซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆด้วย จากนั้น จงสร้างแท่นบูชาที่เหมาะสม สำหรับพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าขึ้นบนยอดเนินเขาแห่งนั้น ใช้ไม้ที่ฟันจากเสาเจ้าแม่อาเชราเป็นฟืนเผาวัวผู้ตัวที่สองเป็นเครื่องเผาบูชา กิเดโอนจึงพาคนรับใช้สิบคนมาด้วย และทำตามพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาไม่กล้าทำในเวลากลางวันเพราะกลัวสมาชิกในครอบครัวและชาวเมืองนั้น เขาจึงแอบทำในเวลากลางคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อชาวเมืองตื่นขึ้นมาพบว่าแท่นบูชาพระบาอัลถูกรื้อทำลาย เสาเจ้าแม่อาเชราข้างแท่นถูกโค่น และมีวัวผู้ตัวที่สองเผาบูชาบนแท่นที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ผู้คนต่างถามกันว่า ใครทำอย่างนี้ เมื่อเขาสืบเสาะอย่างถี่ถ้วน ก็ได้รับคำบอกเล่าว่ากิเดโอนบุตรของโยอาชเป็นคนทำ คนในเมืองนั้นเรียกร้องกับโยอาชว่า เอาตัวลูกชายของเจ้าออกมา เขาต้องตายที่บังอาจมารื้อแท่นบูชาของพระบาอัล แล้วยังฟันเสาเจ้าแม่อาเชราทิ้งอีก แต่โยอาช ตอบฝูงชนที่กำลังโกรธแค้นซึ่งห้อมล้อมเขาว่า พวกท่านจะช่วยออกโรงแทนพระบาอัลหรือ จะพยายามช่วยพระบาอัลหรืออย่างไร ใครสู้แทนพระบาอัลจะต้องถูกฆ่าตายภายในเช้าวันนี้ ถ้าบาอัลเป็นเทพเจ้าจริงๆ เขาย่อมดูแลปกป้องตัวเองได้เวลาที่มีคนมารื้อแท่นของเขา ตั้งแต่วันนั้นมา เขาเรียกกิเดโอนว่า เยรุบบาอัล โดยกล่าวว่า ให้พระบาอัลต่อสู้กับเขา เพราะเขาได้ทำลายแท่นบูชาของพระบาอัล
เราได้ความรู้อะไรบ้าง คนก็มาว่าไปรื้อแท่นพระของเขาทิ้ง แล้วพ่อเขามาฟ้องพ่อเขาจะจับกิเดโอน พ่อเขาว่าไงอ้าว ก็พระใหญ่เราต้องไปไหว้พระนั้นเพื่อให้ช่วยเราตอนนี้เราก็ต้องช่วยตัวเองสิ ใช่ไหมเหมือนตอนสมัยอับราฮัมนะคะสมัยอับราฮัมก็เหมือนกันเขาก็เอาพระของพ่อเขานี่แหละนะคะเป็นไม้เป็นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาฟาดแล้วก็มาผ่านะคะแล้วก็โยนเข้าไปในกองไฟ แล้วพ่อกลับมาก็ว่าเขาบอกว่าอ้าว ก็ไม่เขาไม่รู้ว่าใครทำเพราะว่าพระก็ต้องช่วยตัวเองได้ แสดงว่าอะไรคะคนที่พระเจ้าเรียกเนี่ยจะมีความฉลาด นะคะ เราต้องฉลาดในการคิดและเราก็ต้องคิดว่าถ้าพระนั้น สามารถที่จะช่วยได้ก็ต้องช่วยตัวเองก่อนใช่ไหมล่ะ ที่นครสวรรค์ นะคะตอนที่มีน้ำท่วม ที่โบสถ์เนี่ย ก็ ก็มี มีสมาชิก ป้าของสมาชิกน้ำท่วมไม่ได้ห่วงเลยเลยห่วงพระโทรมาบอกให้ไปช่วยเอาพระออกจากบ้านหน่อยน้ำท่วม เราก็เขาว่าไปช่วยนะคะเพราะว่าเป็นสมาชิกนะคะหมายถึงว่าไปช่วยสมาชิกป้าที่จะขนของแต่ว่าก็ได้อธิบายให้ฟังว่าก็ทำไมพระไม่ช่วยเราแล้วยังต้องเราต้องไปช่วยพระอีก ใช่ไม่ใช่ และเหมือนกับหลายครั้งที่เขามีการถวายเครื่องบูชาอาหารการกินเนี่ยให้กับพระ ทำไมอ่ะพระต้องให้เรากินไม่ใช่เราให้พระกินใช่ไหม มันต้องคิดให้ออกนะ นะคะถ้าเราคิดไม่ออกเนี่ยเราก็จะถูกหลอกไปเรื่อยอ่ะนะมันมันสำคัญมากนะคะเรื่องอย่างนี้เราต้องคิดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ก็เหมือนกันเราก็พิจารณาตามสิ่งเหล่านั้นนะคะ พระเจ้ามีพระคัมภีร์ไว้ให้เราฟังอ่านเป็นตัวอย่างเอเมนไหมคะ
ครั้งนั้น บรรดาชาวมีเดียน ชาวอามาเลก และชนชาติอื่นๆทางตะวันออก ผนึกกำลังกันยกข้ามแม่น้ำจอร์แดนมาตั้งค่ายอยู่ที่หุบเขายิสเรเอล แล้วพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาเหนือกิเดโอน เขาก็เป่าแตรเรียกคนตระกูลอาบีเอเซอร์ให้ติดตามเขา เขายังส่งผู้สื่อสารไปทั่วเขตมนัสเส อาเชอร์ เสบูลุน และนัฟทาลีอีกด้วย เพื่อเรียกรวบรวมกำลังพล และพวกเขาก็ตอบรับ กิเดโอนกราบทูลพระเจ้าว่า หากพระองค์จะทรงใช้ข้าพระองค์กอบกู้อิสราเอลจริงๆ ตามที่ทรงสัญญาไว้ ดูเถิด ข้าพระองค์จะวางขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าว หากขนแกะเปียกน้ำค้างแต่พื้นดินแห้ง ข้าพระองค์ก็จะรู้ได้ว่า พระองค์จะทรงกอบกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์อย่างที่พระองค์ได้ตรัสไว้ แล้วก็เป็นเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นเมื่อกิเดโอนตื่นแต่เช้า เขาก็บิดขนแกะมีน้ำค้างไหลออกมาเต็มชาม กิเดโอนจึงกราบทูลพระเจ้าว่า ขออย่าทรงพระพิโรธเลย ข้าพระองค์จะทูลขออีกครั้งเดียว ขอข้าพระองค์ได้ทดสอบกับขนแกะอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ขอให้ขนแกะแห้ง ส่วนพื้นดินรอบๆเปียกน้ำค้าง คืนนั้นพระเจ้าทรงทำตามที่เขาทูลขอ ขนแกะแห้งอยู่ แต่พื้นดินมีน้ำค้างชุ่มไปหมด
เราเข้าใจการวางขนแกะไหมคะ ก็คือถ้ามาจากพระเจ้าเหมือนเอาเอาสมัยก่อนที่เราเอาดอกไม้มา เด็ดรักไม่รักรักไม่รักเข้าใจไหมอ่าอันนี้ก็คือทดสอบกับพระเจ้าแบบให้พระเจ้าบอกด้วยวิธีนี้ แต่ว่าตอนพวกเราเนี่ยให้หมอดูหรือธรรมเนียมที่เขาสอนมาเวลาในความรักเด็ดดอกกุหลาบมาแล้วก็หมดไปหลายดอกก็ไม่เท่ากันสักทีนึง <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยกิเดโอนเขาไม่ได้มีความมั่นใจนะคะขนาดมีทูตสวรรค์มาให้แล้วก็ยังไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเขาขอพระเจ้าว่าขอหมายสำคัญนะคะถ้าหากว่าเอาวางไว้นะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าขนแกะเปียกแต่พื้นดินแห้งจริงๆมันเปียกมันต้องเปียกทั้งคู่ใช่ไหมอ่าแต่ว่านี่มันเปียกอันเดียวคือขนแกะเพราะฉะนั้นเอ๊ะแผ่นดินแห้งบิดแล้วน้ำก็ออกมาจากขนแกะทีนี้เอาใหม่พระเจ้าเอาใหม่ให้ผืนดินเปียกและขนแกะแห้ง <laughs> คือยังไม่แน่ใจนะคะแล้วก็เกิดขึ้นไหมก็เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราปัจจุบันเราไม่ถามพระเจ้าด้วยวิธีนั้นมีหลายคนที่ยังถามแต่ว่าพลาดหลายทีเพราะว่าเวลาที่เรามีพระวิญญาณพระวิญญาณจะบอกเราข้างในมันมีสันติสุขหรือไม่มีสันติสุขนั่นคือการทรงนำของพระเจ้ามันง่ายขึ้นมาบอกว่าพระเจ้าถ้าคนนี้มาหาลูกตอนนี้ก็แสดงว่าเขาเป็นคู่พระพรอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่มารมันก็จะรีบเอามานะคะแล้วก็ทะเลาะกันตลอดชีวิตพอนึกออกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องฟังจากสันติสุขอย่างเช่นดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าตอนไปที่ต่างจังหวัดเนี่ยดิฉันก็ มันมืดมากนะคะตอนที่เราไปทำภารกิจตอนนั้นเราไม่รู้ทางด้วยและเราไม่รู้ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีแต่ไฟหน้ารถเท่านั้นเอง เราก็เลยถามพระเจ้าพูดกับพระเจ้าพระเจ้ารักลูกเอ๊ะมีสันติสุขแปลว่าอย่างนี้พระเจ้าเกลียดลูกมันบิดบิดนะคะเอาลองดูสิคะอ่ะพูดดูสิพระเจ้ารักลูก ฟังฟังไม่ใช่ฟ้องหน้ามองหน้าอาจารย์สิริพรฟังจากข้างในค่ะพระเจ้ารักลูก เป็นไงคะนิ่งๆพระเจ้าเกลียดลูก ใช่ไหมถ้าพระเจ้าเกลียดลูกเป็นไงคะมันจะรู้สึกใช่ไหมมันจะรู้สึกไม่มันเป็นวิธีการที่เราจะได้เช็คได้เข้าใจไหมคะเออเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าเกลียดเราเพราะงั้นเวลาที่เราบอกว่าพระเจ้าเกลียดลูกข้างในจะไม่ยอมมันจะอึดอัด นะคะแล้วดิฉันก็เลยใช้วิธีนี้แล้วก็ถามว่าพระเจ้า ข้างไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา แล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเลี้ยวซ้ายอึดอัดเลี้ยวขวาได้แล้วก็ไปถูกที่จริงๆเอเมนไหมคะนี่คือวิธีของดิฉันที่ง่ายที่สุดคือให้เราเช็คนะคะเหมือนกับว่าฉันได้ไปสวรรค์สบายใจเพราะไปนรกไม่ยอมข้างในมันไม่ยอมเอเมนนะขอเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นอย่าถามพระเจ้าโดยวิธีที่ว่าพระเจ้ากุหลาบนี้นะเด็ดไปกี่ดอก โอเคนะคะมันมีหลายอย่างที่พระเจ้าก็ยืนยันนะแต่ว่าวิธีที่พระองค์นำและปลอดภัยที่สุดก็เสียงข้างในของเราค่ะ
พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่เจ็ด ในเวลาเช้าตรู่เยรุบบาอัลคือกิเดโอนและคนของเขาทั้งหมดออกมาตั้งค่ายที่น้ำพุฮาโรด ค่ายของชาวมีเดียนตั้งอยู่ทางเหนือของภูเขาในหุบเขาซึ่งใกล้เนินเขาโมเร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า เจ้ามีกำลังพลมากเกินไป เราจะไม่ให้เจ้าชนะชาวมีเดียนด้วยคนมากมายขนาดนี้ เพื่อชาวอิสราเอลจะได้ไม่อวดอ้างกับเราว่า พวกเขากอบกู้ตนเองโดยอาศัยกำลังของพวกเขา จงประกาศแก่คนทั้งปวงว่า ผู้ใดหวาดกลัวจงหันกลับ และไปจากภูเขากิเลอาดเถิด ฉะนั้น จึงมี สองหมื่นสองพัน คนกลับบ้าน เหลืออยู่ หนึ่งหมื่น คน
อ่ะ เรามาดู พอคนประกาศไปก็มีคนมาเป็นอาสาสมัครทั้งหมด สามหมื่นสองพัน อ่ะใช่ไหม ทีนี้พระเจ้าบอกว่าไงเยอะเกินไปเดี๋ยวจะหาว่าชนะเพราะว่า ฝีมือตัวเอง พระเจ้ามีแผนการเสมอเลยนะคะดิฉันก็มานั่งนึกที่เชียงรายที่แรกก็มีห้าสิบโบสถ์ ตอนหลังพอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการไว้อาลัย พระพันปีหลวงเนี่ย ก็เลยทุกคนก็กลัวว่ามันจะมีปัญหา พระเจ้าพูดว่าไงให้คนที่กลัวกลับไป <laughs> ใช่ไม่ใช่ให้คนที่กลัวกลับไปแต่พระองค์ไม่ได้เกลียดนะคะพระองค์ก็ทำเพื่อพวกเขาแหละแต่คนที่กลัวเนี่ยมันจะทำให้เสียงานเออนะคะเอามาฟัง
แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่ายังมีคนมากเกินไป จงพาพวกเขาลงไปที่แหล่งน้ำ เราจะเลือกพวกเขาที่นั่น ถ้าเราบอกว่าคนนี้จะไปกับเจ้าเขาก็จะไป แต่ถ้าเราบอกว่าคนนี้จะไม่ไปกับเจ้าเขาก็จะไม่ไป ฉะนั้นกิเดโอนจึงนำคนของเขาลงมาที่ริมน้ำ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาที่นั่นว่า จงแยกคนที่เลียน้ำกินเหมือนสุนัขออกจากคนที่คุกเข่าลงดื่มน้ำ มีเพียงสามร้อยคนที่เอามือวักน้ำขึ้นเลียนอกนั้นคุกเข่าลงดื่มน้ำ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกิเดโอนว่า เราจะช่วยกู้เจ้าและมอบชาวมีเดียนไว้ในเงื้อมมือของเจ้า ด้วยคนสามร้อยคนนี้ ให้คนอื่นกลับบ้านไปให้หมด ดังนั้นกิเดโอนจึงส่งชาวอิสราเอลที่เหลือกลับไปยังเต็นท์ของตน แต่เอาสามร้อยคนและเอาเสบียงอาหารกับแตรของคนที่กลับบ้านไว้
เหลือกี่คนคะ จาก สามหมื่นสองพัน เหลือสามร้อย นะคะ ถามว่าทำไมพระเจ้าเอาไว้แค่สามร้อยเพราะสามร้อยต้องเอาคนที่มีความเชื่อ แล้วเป็นคนที่มีสติปัญญาทำไมพระเจ้าต้องบอกว่าให้ ลงไปวักน้ำกิน แล้วคนที่กินแบบสุนัข ถึงจะเลือกไว้เพราะอะไรคนที่กินแบบสุนัขเนี่ยมันเอาขึ้นมาแล้วมัน ระวังใช่ไหม ไอ้คนที่ก้มลงไปกินใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่กลัวแต่ว่าไม่ระวังตัวแล้วคนเหล่านี้แหละมันจะทำให้เราแพ้สงคราม เข้าใจนะคะเพราะงั้นพระเจ้าต้องบอกว่าวักน้ำและกินเหมือนสุนัขเลียปับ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  แต่ว่าป่ามองศัตรูมาหรือไม่มาพอเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่ ดูเหมือนว่าเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันเหมือนกับมันไม่มีคนร่วมมือเลยอะไรไม่เป็นไร ถ้าเราดู กษัตริย์ดาวิดก็เหมือนกัน พระองค์ ดาวิดเนี่ยเวลาที่จากเมืองศิลาที่โดนเผาโดนอะไรเนี่ยแล้วก็จะออกไปสู้รบ ก็เอาคนที่เขาไม่มีแรงไม่อะไรทิ้งเอาไว้ที่บ้านและคนที่ไปได้ก็ไป แต่เวลาได้เสบียงมาได้สมบัติมาแบ่งให้หมดเท่ากันทุกคน เอเมนไหมคะเพราะฉะนั้นพระเจ้ารักทุกคนเหมือนกับตอนโยเซฟโยเซฟเป็นไงคะโยเซฟนิสัยไม่ดีจับผิดพี่อยู่ตลอดเวลานะคะแต่สิ่งเหล่านี้มันทำให้เหมือนกับไม่มีความรักพระเจ้าก็ต้องให้เขาไปโดนจัดการอยู่ที่อียิปต์นะโดนพี่เขาจัดการนิสัยไม่ดีของพี่ก็จัดการน้องและน้องทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมันเป็นการขัดซึ่งกันและกันเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยมันจะได้ ไอ้ไอ้เหลี่ยมมุมอะไรมันจะได้ขัดกันไปแล้วก็มันจะได้อยู่ด้วยกันได้และในที่สุดเป็นไงคะเมื่อโยเซฟได้ถูกปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาแล้วพระเจ้าก็ใช้เขาเป็นใหญ่ และ เพื่อช่วยใครก็ช่วยครอบครัวเขานั่นแหละเริ่มต้นถูกไหมถูกแล้วเขาทุกคนก็ไปแล้วก็เกิดเป็นชนชาติอิสราเอลที่นั่นแล้วก็ขยายเราเลยได้รับพระพรไง เอเมนไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เวลาที่พระเจ้าบอกเราทำให้ทำเพราะว่าพระเจ้าเรียกเราว่า เป็นผู้กล้าหาญ นะแล้วก็พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ความสามารถมาจากพระเจ้าเรียกว่าการเจิม นะคะเราจะได้เห็นว่าเหมือนกับคนของโมเสสนะคะที่พระเจ้าเลือกไว้ที่จะต้องทำเต็นท์พระพลา เขามีความสามารถขึ้นมาทันทีเป็นความสามารถของพระเจ้าเพราะพระเจ้าใช้เขา นะคะถ้าพระเจ้าบอกพวกเราในวันที่หกว่าให้วางมือรักษาโรค เราเป็นไงคะเออเธอและกัน จะเป็นกิเดโอนไหม เกี่ยงอยู่นั่นแหละ และเวลาที่เราไม่ทำและเวลาคนอื่นมาทำเราจะเสียใจว่า มันมันมัน ง่ายๆอย่างนี้เองเหรอเธอวางเธอไม่ดูไม่เข้าท่าเลยแต่ทำไมเธอวางแล้วหายก็พระเจ้าใช้ตอนนั้นนะคะเพราะงั้นให้เรากล้าหาญและให้เรานั้นมีความมั่นใจ เมื่อพระเจ้าบอกให้เราจัดงานแสดงว่าพระเจ้าก็ใช้พวกเราแหละรักษาโรคเอเมนไหมคะ ให้เราเชื่อใจนะคะแล้วอาหารถ้าไม่พออธิษฐานค่ะ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัว ยังพอสำหรับคนเป็นหมื่นถูกไหม เพราะฉะนั้นของเราก็จะพอเหมือนกัน อาจารย์ซินดี้ ไฮดี้เบเกอร์นะคะเขาต้องเลี้ยงคนแล้วมันไม่พอเขาอธิษฐานกับพระเจ้าปรากฏว่าคนเยอะแยะเลยนะกินแล้วยังเหลืออีกจริงๆและผู้รับใช้หลายคนก็ทำแบบนี้แล้วมันก็เกิดอัศจรรย์เกิดขึ้นเอเมนไหมคะเพราะงั้นเนี่ยให้เราเชื่อใจพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าใช้เราทำพระองค์จะอยู่ด้วยจะสถิตอยู่ด้วยกันกับเราพระองค์จะให้ความสามารถกับเราและพระองค์ก็อยากจะฝึกเราขึ้นมาให้ใช้ความเชื่อเอเมนไหมเอเมนค่ะ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่หนุนใจเราเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าทุกอย่างที่พระองค์บันทึกในพระคัมภีร์นั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์เสมอเป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการที่จะบอกว่าพระองค์นั้นรักเราและพระองค์อยู่ด้วยกันกับเราและพระองค์เห็นความสามารถที่พระองค์ใส่ไว้ในเราว่าเราทุกคนนั้นมีความสามารถที่มาจากพระองค์ได้รับการเจิมที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระองค์พระเจ้าที่พวกเราทุกคนนั้นจะไม่เหมือนเดิมจะแข็งแรงและก็จะกล้าหาญขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนและอย่าไปลืมอ่านต่อนะ วิธีของกิเดโอนอันหนึ่งนะคะที่ พระเจ้าพูดว่าเนี่ย ส่งคนไปที่ค่ายศัตรูนะ พอไปค่ายศัตรู ศัตรูก็คุยกันว่าฝันว่าอย่างนี้ฝันว่าแพ้ ผู้สอดแนมมีกำลังใจก็มาบอก พระเจ้าก็รู้อีกนะว่ากำลังใจเนี่ยมันก็สำคัญนะคะ และยังแถมวิธีการก็วิธีการที่มันเหลือเชื่อนะคะวิธีการพระเจ้าก็จะให้วิธีการมาด้วยเอเมนไหม ตกลงคนหายโรคหมดไหม หมดเพราะเรามีกี่คนคะที่จะไปเนี่ย ตั้งยี่สิบกว่าคน สมมุติว่าคนหนึ่งรักษาไปยี่สิบคนก็ได้ตั้งกี่คนละ นะ เอเมนค่ะ